Pantsir S1M ใหม่ล่าสุด พร้อมกับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงไปประจำการในพื้นที่ไครเมียด้านตะวันตกอีกครั้งหนึ่งตามรายงานนะครับ มันย้ายมาจากพื้นที่สะพานไครเมีย นั่นหมายความว่าด้านตะวันตกของไครเมียนี่แหละครับ มันมีความสำคัญมาก เพราะว่ามันประกอบไปด้วยสนามบินโรงไฟฟ้าหลายแห่งล่าสุดเมื่อเช้านี้เนี่ยนะครับ โดรนของยูเครนก็ยิงขีปนาวุธล่อนนะครับ หวังที่จะโจมตีโรงไฟฟ้าทางตอนเหนือของซิมเปอร์โฟน รวมถึงสนามบินซากี ภาพโปรไฟล์การโจมตีพื้นที่ไครเมียเมื่อเช้าก็ยังเน้นที่การโจมตีที่ไครเมียเหมือนเดิม ท่านผู้ชมครับมีรายงานนะครับว่ามีการพบเห็นการขนส่งระบบป้องกันภัยอากาศ Pantsir S1M รุ่นใหม่ล่าสุดนี่แหละครับซึ่งเป็นรุ่นส่งออกนะครับของ Pantsir S1 SM นะครับซึ่งดูเหมือนจะถูกถอดมาจากบริเวณพื้นที่สะพานไครเมีย และระบบนี้เนี่ยนะครับมันสามารถติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงนะครับ 57E6ME ได้ด้วย มีรายงานการพบเห็นระบบป้องกันนะครับมันเคลื่อนที่ไปตามถนนหลวง มุ่งหน้าไปสู่เยปพาโทเรีย หรือไม่ก็สนามบินซากี สนามบินซากีกลายเป็นเป้าหมายการโจมตีของโดรนอย่างหนัก และมันก็ถูกถล่มถูกทำลาย มีเครื่องบินหลายลำถูกทำลายในพื้นที่แถบนี้ เมื่อตรวจสอบจากภาพอย่างใกล้ชิดนี่แหละครับ เราจะเห็นนะครับว่า ท่อปล่อยนี่นะครับมันมีเส้นผ่าศูนย์กลางต่างกันอยู่2ท่ออยู่ข้างๆกัน มันบ่งชี้นะครับว่าระบบนี้เนี่ยครับอาจบรรจุขีปนาวุธได้2ประเภทนั่นเอง ขนาดท่อเล็กนี่แหละครับมันน่าจะใช้ในการบรรจุจรวดแบบเก่าแบบมาตรฐานนั่นก็คือรุ่น 57E6E นะครับขณะที่ ขนาดท่อที่มันใหญ่ขึ้นดูเหมือนจะใช้ในการบรรจุขีปนาวุธสกัดกั้น 57E6ME ซึ่งก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด มีรายงานนะครับว่าไอ้เจ้ารุ่นใหม่ล่าสุด 57E6ME นี่นะครับมันมีความเร็วถึง 1,700 เมตรต่อวินาที หรือความเร็วประมาณ 5 มัคนะครับระยะยิง 30 กิโลเมตร ในขณะที่รุ่นมาตรฐานรุ่นก่อนเนี่ยแหละครับมันมีระยะยิง 20 กิโลเมตร และความเร็ว 1,300 เมตรต่อวินาทีเท่านั้นเอง มันทำให้ลูกจรวดแบบใหม่เนี่ยนะครับต้องใช้ booster ขนาดใหญ่ลำกล้องมันจึงมีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของ มันทำให้มองเห็นนะครับว่าหาก Pantsir S1M มันถูกถอดออกจากสะพานไครเมียจริงเนี่ยนะครับนี่เนี่ยมันจะแสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดของระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซีย ในพื้นที่ด้านตะวันตกของไครเมีย การถูกโจมตีด้วยโดรนอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวันนี่แหละครับมันทำให้รัสเซียต้องนำระบบป้องกันที่มีมูลค่าสูงเนี่ยครับออกจากสะพานไครเมียนะครับและมาป้องกันในพื้นที่ด้านตะวันตก เพราะว่ามันก็มีฐานปฏิบัติการสำคัญและพื้นที่ตอนนี้นะครับและตอนนี้พื้นที่ด้านตะวันตกนี่แหละครับมันก็ขาดแคลนระบบป้องกันอย่างหนัก เหมือนกันเพราะว่ามันถูกทำลายเป็นจำนวนมาก รัสเซียก็เลยต้องย้ายระบบป้องกันจากสะพานไครเมีย มาปกป้องจุดยุทธศาสตร์สำคัญในพื้นที่แถบนี้ ขณะที่ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับมันมีรายงานนะครับว่า เครื่องบินทิ้งระเบิดSu-24ของรัสเซียเนี่ยนะครับรวมถึงโดรนโอไลออนและก็เรดาร์นะครับถูกทำลายโดยหน่วยไพมารีของยูเครนมันโจมตีเป้าหมายต่างๆเหล่านี้สำเร็จได้ถึง8แห่งในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับตามรายงานของทางฝั่งกระทรวงกลาโหมของยูเครนรายงานนะครับว่าหนึ่งในความสำเร็จในการโจมตีก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิดแนวหน้าSu-24นะครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินรัสเซียที่ใช้ในภารกิจในการโจมตีในพื้นที่ด้านตะวันออกของยูเครนรวมถึงการใช้ระเบิดนำวิถีตระกูลแฟบตระกูลแคปทั้งหลายเลยครับการทำลายเครื่องบินเหล่านี้มันจะไปลดขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางอากาศของรัสเซียลง และทำให้ไครเมียนี่แหละครับยังคงเพิ่มภาระในการทำให้ฝูงบินที่ประจำการอยู่ในพื้นที่แถบนี้มันเพิ่มมากขึ้นก่อนหน้านี้มิก 29 นี่แหละครับมันก็ถูกทำลายไป1ลำซึ่งมันก็เกิดขึ้นในสนามบินแห่งนี้นอกจากนี้ยังมีรายงานนะครับว่าโดรนยังไปโจมตีเสาอากาศที่มันซ่อนอยู่ภายในโดมโปร่งแสงวิทยุที่มันเป็นรูปกลมๆนี่แหละครับซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับการระบบป้องกันภัยอากาศหรือไม่ก็ระบบสื่อสารการโจมตีจุดเชื่อมต่อดังกล่าวนี่แหละครับมันบั่นทอนศักยภาพในการบังคับบัญชาการควบคุมและการรับรู้สถานการณ์ของรัสเซียลงท่านผู้ชมนอกจากนี้เป้าหมายมูลค่าสูงอีก2เป้าหมายที่มีการไปโจมตีซึ่งมันก็จะรวมถึงเรดาร์ 39N6 Kasta 2E2 นะครับเรดาร์ 48YA6K1 Podlet นะครับ2ระบบเหล่านี้มีความสำคัญในการตรวจจับโดรนของยูเครนการตรวจสอบน่านฟ้าการตรวจสอบขีปนาวุธและสนับสนุนระบบป้องกันภัยอากาศแบบหลายชั้นส่งข้อมูลให้ S-300 S-400 เนี่ยนะครับในการโจมตีนะครับรวมถึงการกำจัดระบบเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้ความสามารถในการเตือนภัยล่วงหน้าของรัสเซียมันอ่อนแออย่างเห็นได้ชัดพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนมันถูกตัดตาที่อยู่บนอากาศออกไปนี่แหละครับมันทำให้ศักยภาพของระบบป้องกันของรัสเซียมันลดลงนอกจากนี้มันยังไปทำลายอากาศยานไร้คนขับโอไรออนของรัสเซียซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโดรนลาดตระเวนและโจมตีระยะไกลไม่กี่ลำของมอสโกขณะที่รัสเซียก็พยายามจะดิ้นรนในการเพิ่มการผลิตโดรนไร้คนขับแบบนี้เนี่ยครับให้มันสม่ำเสมอมากขึ้นท่ามกลางมาตรการการคว่ำบาตรที่ยังไม่หยุดยั้งนอกจากนี้การสูญเสียโดรนโอไลออนนี่เลยครับมันจะไปจำกัดความสามารถในการติดตามความเคลื่อนไหวของทหารยูเครนการปฏิบัติการลาดตระเวนเชิงรุกนอกจากนี้นี่ครับมันยังไปทำลายรถไฟขนส่งสินค้ารถบรรทุกทหารอูรานทั้งสองภารกิจนี่เลยครับมันมีความสำคัญต่อการส่งกระสุนการขนส่งทหารรวมถึงการส่งกำลังบำรุงต่างๆและดูเหมือนว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นนี่แหละครับไม่หยุดหย่อนท่านผู้ชมมันยังมีรายงานนะครับว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นักรบไพมารีนี่นะครับยังไปทำลายระบบต่อต้านอากาศยาน Buk-M3 ของรัสเซียได้สำเร็จอีกหนึ่งระบบในพื้นที่ซาโปริเซีย คลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่กันถูกโพสต์บนสื่อโซเชียลด้วยกระทรวงข่าวกรองกลาโหมของยูเครนเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชม การทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียนี่นะครับมันจะทำให้ยูเครนสามารถปฏิบัติการทางอากาศในน่านฟ้าของพื้นที่แถบนี้ได้มากขึ้นปลอดภัยมากขึ้นนั่นเอง ท่านผู้ชมครับท่ามกลางสถานการณ์สงครามที่ฝ่ายป้องกันรัสเซีย ดูเหมือนว่าจะต้านทานพลังการโจมตีของโดรนยูเครนไม่ไหวท่านผู้ชม จนต้องย้ายระบบป้องกันกันให้วุ่นนี่แหละครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าระบบป้องกันที่เคยโฆษณาว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกของรัสเซียนี่แหละครับมันอ่อนแอแค่ไหนท่านผู้ชมสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าความอ่อนแอของมันจนทำให้โดรนยูเครนนี่แหละครับรวมถึงขีปนาวุธสามารถทะลุทะลวงฝ่าระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆ เหล่านี้โจมตีรัสเซียได้ทั่วประเทศในปัจจุบัน